ตอนที่เด็กๆนั่นก็ฐานะไม่ค่อยดีนะยังไม่มีโทรทัศน์ที่บ้าน เวลาครูหลวงไพเราะเสียงซอเดี่ยวออกทีวีช่องสี่สมัยก่อนฮะ ก็ตามไปดู เครื่องดนตรีทีแรกก็ ไม่มีตังค์ ไปไปซื้อซอจีนซอจีนคันละยี่สิบบาท
ข้าพเจ้าเป็นคนอาภัพ ครอบครัวไม่สมบูรณ์ ชีวิตในวัยเด็กลำบากและเจ็บปวด เมื่อรักและอยากเรียนดนตรีก็ไม่มีครู การได้เรียนกับคุณครูต่อมาอีกสองท่าน ก็ไม่ได้เป็นศิษย์โดยตรง ใช้วิธีครูพักลักจำ ท่านยังเมตตากล่าวถึงว่า ท่านสีซออย่างไร ข้าพเจ้าก็ลักจำท่านมาหมด เป็นคำที่ข้าพเจ้าชื่นใจ นั่นคือส่วนหนึ่งในคำเปิดใจของครูเฉลิมม่วงแพรศรีในหนังสือสืบนามศรีศิษย์สอพระยาที่หมายถึงพระยาภูมิเสวิน จิต จิตเสวี ครูซอสามสายที่ครูเฉลิมม่วงแพรศรีได้ศึกษาด้วยโดยตรง และยังมีครูพักลักจำที่ทำให้ครูเฉลิมได้ต่อเพลงและสร้างทางเพลงได้หลากหลายด้วยซอสามชนิดคือซอด้วงซออู้และซอสามสาย แต่ซอสามสายที่ให้ความรู้สึกอ่อนหวานพลิ้วไหวเศร้าสะเทือนใจเป็นซอคู่ชีวิตที่ครูเฉลิมหลงรักและนำมาถ่ายทอดให้นักศึกษาดุริยางคศาสตร์ศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรมาอย่างต่อเนื่องกว่าหนึ่งทศวรรษแล้ว
เด็กสมัยใหม่อะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ใช้แบบโน้ตใช่ไหมคะกางโน้ตแล้วดูเอาแต่ว่าอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะเขาแบบเก่งมากอะสามารถแบบจำได้ยกย่องอาจารย์จริงๆเก่งค่ะ
เวลาเรียนกับครูเฉลิมเนี่ย ครูท่านจะไวมาก เรามัวแต่ดูโน้ตจดโน้ตไม่ได้ เราต้องทำไงก็ได้ active ตัวเองให้ทันครูตลอดเวลา
ครูท่านเป็นผู้ที่ รอบรู้รู้กว้างในเรื่องของดนตรีไทย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเครื่องดนตรีซอด้วงซออู้และซอสามสาย หลายสิ่งหลายอย่างที่ครูสามารถสอนได้ทั้งเรื่องของทฤษฎีทางดนตรี ประวัติดนตรี แล้วก็ที่สำคัญก็คือทักษะการบรรเลงเครื่องดนตรี
ถ้าเป็นศิษย์โดยตรง ก็ต้องได้ทางนั้นทางเดียว อย่างครูเองเนี่ยก็เรียนมาหลายครู ถ้ายึดแต่ครูคนแรก ก็ไม่เป็นตัวตนแบบนี้ เพราะงั้นตัวเขาอะ ถ้าปิดไม่รับครูคนอื่นเนี่ยเขาจะขาดทุน
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ครูเฉลิมม่วงแพรศรีได้รับมาตลอดจนถึงวัย เจ็ดสิบสี่ ปีล้วนเกิดจากใจที่รักเสียงดนตรี ความทุ่มเท ภาคเพียร ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แม้วันนี้จะไม่มีครอบครัวลูกหลานคอยดูแล แต่อย่างน้อยครูก็ยังพอมีลูกศิษย์มาเยี่ยมมาเยือน มารับวิชาความรู้ ซึ่งครูผู้นี้ก็ยินดีที่จะถ่ายทอด เพื่อให้เสียงซอสามสายยังคงสนอคู่แผ่นดินไทย นี่คือครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่เจ็ดด้านศิลปกรรมซอสามสาย จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาที่เหลือไม่กี่คนของแผ่นดิน